สวัสดีนะครับ ก็กลับมาอยู่กันในเกม World of Warships อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะเสียงก็จะเบาลงเนาะ เพราะว่า ช่วงนี้ผมก็ มันเป็นคลิปเก่านะครับ เป็นคลิปที่อัดไว้ได้พักแล้วนะครับ ก็คือช่วงอีเวนต์นี่แหละ ช่วงอีเวนต์เรือลำนี้มาพอดีนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาอยู่กับเรือ พิฆาต tier 9 สายยุโรปพรีเมียมนะครับ ชื่อฟิลันแลนด์เนาะอ่านว่าฟิลันแลนด์นะครับ เสียงอาจจะเงียบนิดนึงแล้วก็อาจจะ พูดดีนิดนึงนะครับ <laughs> พอดีว่าตอนอัดนี่ก็คือมันดึกแล้วนะครับ <laughs> มันไม่ค่อยมีเวลาอัดเนาะ ก็อันนี้จะเป็นเรือพิฆาตพรีเมียม tier 9 สายรวมชาติยุโรปนะครับทีนี้มาดูข้อมูลเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาฟิลันแลนด์นะครับฟิลันแลนด์เนาะเรือจะอยู่ที่ 18,000 นะครับ เกราะกัน zero dent อยู่ที่ 5% กันน้ำกันไฟ 10% นะครับ แล้วก็เกราะกัน damage กระสุนอยู่ที่ 4.5% ซึ่งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็เกราะกันตอร์ปิโดเนี่ยจะลด damage ตอร์ปิโดได้ประมาณ 4.77% ซึ่งจริงๆแล้วในระดับเรือพิฆาตถือว่ามันไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ไม่แปลกเนาะเพราะว่านี่เป็นเรือพิฆาตเนาะ ต่อมามาดูเรื่องความเร็วนะครับ ความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 35.57 นอต นะครับ จาก 0 ถึง 35 นอตเนี่ยจะใช้เวลา 8.63 วินาทีนะครับ เรื่องการเลี้ยวนะครับ 10.50 องศาต่อวินาที ใช้เวลาเลี้ยว 3 วินาที ซึ่งถือว่าเลี้ยวเร็วนะครับ ถ้าเทียบกับเรือ tier 9ที่ผมมีเนาะที่เป็นเรือพิฆาตนะครับ ไปเทียบกับคิตาก็ได้คิตาเกษตรอย่างเลี้ยวช้ากว่าเนาะแล้วก็องศาการเลี้ยวก็จะช้าห่างกันเยอะเลยเนาะถึงแม้มันเหมือนจะเลี้ยวเร็ว แต่ว่าองศาการเลี้ยวมันช้านะครับ ถ้าเทียบกับเฟเชอร์ก็เกือบจะพอๆกันเลยนะครับ แต่ไอ้นี่เลี้ยวเร็วกว่านะครับ ก็คือองศามุมองศาต่อเวียมันเร็วกว่านะครับ คือมันตอบสนองต่อการตีวงได้ไวกว่านั่นเอง แต่เวลาการหักเลี้ยวพอกันนะครับ ต่อมาทีนี้มาดูในส่วนของปืนนะครับ ปืนนะเป็นปืนขนาด 120 มิลลิเมตรนะครับ มีทั้งหมด 2 ป้อม ป้อมละ 2 กระบอก จุดตรงนี้ก็จะงงกันแล้วว่าเฮ้ยปืนมันมีแค่นี้จะเล่นกันยังไงนะครับ มาดูอันข้างล่างนะครับ เวลา reload ของปืนนะครับ อันนี้ผมอัพมาแล้วนะ 1.57 วินาที อันนี้คือปืนมันไวมากนะครับ ก็คือปืนมันโหลดประมาณวิเดียวเองนะ มันโหลดวิเดียวเอง ซึ่งมันว่าไวมากเนาะ ระยะยิงโหระยะยิงเนี่ยน่ากลัวเลยนะครับ 9.52 กิโลนะครับ อันนี้คือไม่ได้อัพอะไรเพิ่มด้วยอัพแค่สายละพาถาวรก็ไปมันก็ได้เพิ่มอีกนิดนึงเนาะ damage AP จะลูกละ354นะครับ โอกาสติดไฟ 4.5 ซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ถ้าเทียบกับอ๋อ ถ้าเทียบในส่วนของเรือทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเทียบกับเรือพิฆาตที่เดียวกันแล้วเนี่ย ถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าเยอะนะ 4.5% ก็ถือว่าเยอะอยู่เนาะ damage FP AP ลูกละ 378 นะครับ โอกาสยิงนะ40%เราคูณ damage เนี่ยจะคูณไป150%เนาะ ป้อมปืนหมุนไวมากนะครับ 32 องศา ต่อวินาที ซึ่งมันไวแบบ <laughs> ขนาดดีๆสหรัฐนะครับยังหมุนแค่26วิไอ้นี่รอไป32นะคือมันหมุนได้อาราวเร็วมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ป้อมปืนท้ายนะครับเห็นไหมว่าป้อมปืนเนี่ยหมุนได้แบบรอบเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีปัญหาว่ามันจะหมุนแล้วมันจะติดนะครับหมุนได้รอบเลยและเร็วด้วยเนาะ ต่อมานะครับก็มาดูในส่วนของ ลำนี้ไม่มีตอนะครับบอกก่อนว่าลำนี้ไม่มีตอนะลำนี้ไม่มีตอร์ปิโดใช้นะครับ ก็ AA นะครับขนาดใหญ่227นะครับระยะยิงเนี่ย 4.6 เนี่ย ถือว่าไกลนะครับถือว่าไกลนะถือว่าไกลกว่าดีๆลำอื่นมากนะครับดีๆลำอื่นอย่างดีๆสหรัฐเนี่ยอย่างเทเชอร์เนี่ย 3.6 เองไอ้นี่รอไป4กิโลนะครับ แล้วก็ อันเล็ก255นะครับระยะยิงอยู่ที่ 2.5 ไม่ใช่ 2.5 2.7 นะครับขออภัย ซึ่งมันก็จะยิงไกลกว่าชาวบ้านเขาอีกหมดเลยทุกอย่าง พูดง่ายๆคือลำนี้นะครับ AA ก็แรงมากแรงกว่าสหรัฐมากนะ เนี่ยดูเกียร์ลิงได้นะไม่ใช่เกียร์ลิงเทเชอร์นะครับดูได้เลยเห็นว่ามันแรงกว่าหรือที่ทาเซที่เป็นเรือสาย AA มันก็แรงกว่าคือแรงในชนิดที่ว่าเครื่องบินผ่านได้แป๊บเดียวนะผ่านได้แป๊บเดียวจริงๆ ค่าพางนะครับ 5.27 ไอ้ 5.24 อันนี้ผมอัพมาแล้วเนาะซึ่งมันก็ถือว่าน้อยมากนะครับถือว่าน้อยนะน้อยมากในที่นั้นนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของส่วนเสริมนะครับส่วนเสริมมันบ้างส่วนเสริมนะช่องแรกก็จะเป็นในส่วนของ ลดเวลาโหลดเป็นหลักผมใช้อันนี้เลยนะครับเพราะป้อมปืนหมุนไวมากแล้วผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องทำเป็นป้อมปืนนะครับต่อมา เรื่อง ช่อง2ช่อง2ผมจะใส่เรื่องหักเลี้ยวแต่ใครจะใส่เร่งเครื่องก็ได้นะครับเพราะเห็นฝรั่งบางคนนะครับฝรั่งที่รีวิวนะฝรั่งที่รีวิวส่วนใหญ่เขาจะใช้อันนี้กันแต่ผมเป็นเอาอันนี้ดีกว่านะครับส่วนช่องสุดท้ายเนี่ยเอาอันนี้ไปเลยครับลดค่าพาง ดีที่สุดนะครับสำหรับเรือพิฆาตทีนี้ skill ผู้การผมยังไม่ค่อยพร้อมเนาะ ผู้การผมเพิ่งแค่เพียว6ก็จะอัพประมาณนี้เลยนะครับผมอัพเพื่อแถว6อันเป็นอันนี้ไว้เพราะว่าผมเชื่อว่าในอนาคตมันจะมีสาย เรือพิฆาตยุโรปเข้ามาผมกะว่าผมจะอัพให้มันไอ้นี่ไปเลย ให้มันเผื่อโซน่าไปเลยซึ่งผมคาดการณ์ว่าอนาคตเรือสายพิฆาตยุโรปเนี่ยอาจจะมีโซน่าให้ใช้นะครับผมคาดการณ์ไว้เนาะ แถวที่7นะครับแถวที่7เนี่ยแนะนำว่าอันแรกนะครับแถวที่8เนี่ยได้2อันคืออันที่1หรืออันที่2นะครับ ส่วนอันที่9แถวที่9เนี่ยแนะนำว่าเป็นอันสุดท้ายนะครับอันที่3อันนี้แถวที่10แถวที่10เนี่ยเอาอันแรกก็ได้นะครับเอาอันแรกก็ได้นะครับ แถวที่11แถวที่11เนี่ยยังไงก็ต้องเป็น อันที่2นะครับส่วนอันสุดท้ายเนี่ย อันนี้เลือกยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเรือมันไม่มีตอเนาะ <laughs> เรือมันไม่มีตอเพราะฉะนั้นแถวอันที่2จะใช้ไม่ได้นะครับในแถวที่12ก็ต้องเป็นอันแรกนะครับดีสุดละสำหรับลำนี้นะสำหรับลำนี้นะครับก็ดีสุดก็ต้องเป็นอันแรกแล้วกัน เนาะ ทีนี้ต่อมาทีนี้เรือมี skill อะไรบ้างคือ skill เรือมันน่ากลัวมาก <laughs> นะครับ skill เรือมันน่ากลัวมากก็คือมี A เบอร์ขั้น 3 4 อัน AA เบอร์ขั้น3นี่ก็คือมันจะมีแค่แอตแลนตาเนาะก่อนหน้านี้ลำนี้มันก็เอามาอีกลำซึ่ง AA ขั้น3เนี่ยมันแรงมากนะครับ แล้วก็โซน่าขั้น2 4อัน แล้วก็ควันขั้น2อีก4อันพูดง่ายๆคือโอ้โห เรือระดับพระเจ้าครับ <laughs> จริงๆนะครับเรือลำนี้เป็นระดับพระเจ้าซึ่งตอนที่อัดคลิปอยู่นะครับลำนี้มันยังสุ่มหาได้นะครับมันสุ่มหาได้เนาะ แต่ว่าคลิปลงคลิปอาจจะ เลยเวลาไปแล้วนะครับ ก็รอมันวนมาใหม่แล้วกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันก็คงวนมาเรื่อยๆแหละนะครับสำหรับลำนี้เนาะ ก็เดี๋ยวสไตล์การเล่นไปดูกันนะครับ ก็อาจจะเล่นได้ไม่ดุดันเท่าไหร่คือ damage ไม่ดุดันนะครับโชคพอดีว่าจังหวะเล่น damage สูงๆก็ดันไม่ได้อัดไว้พอดีเนาะพอดีว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็จะเป็น damage เพราะว่ามากเนาะเน้นคุมเกมให้ทีมชนะนะครับเน้นคุมเกมให้ทีมชนะนะครับ ไปรับชมกันนะครับ
Battle starts.
Enemy team captured the area. Target spotted. Enemy team captured the area. Our team captured the area. The ship is on fire. We hit the enemy. Good job. Target hit. Nice shot. The situation is under control. Good job.
We're under attack! SOS! Enemy team captured the area. Our team captured the area. Enemy team captured the area. Target hit! We hit the enemy! The situation is under control. Our team captured the area. Enemy team captured the area. Nice shot! Good job! Nice shot! Our team captured the area. Our team captured the area. We hit the enemy! Enemy team captured the area.
Target hit. Nice shot. We destroyed an enemy ship. Enemy ship destroyed. Our team is about to win. Good job! Our team is about to win. We hit the enemy. Target hit.